มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ค้าขอรัฐบาลช่วยเหลือจ่ายครอบครัวละ หนึ่งล้านบาทค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าแม่ค้าอาหารทะเลในเมืองชัยภูมิกว่า ยี่สิบ ครอบครัว ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ เข้ารับการตรวจเพื่อขอใบรับรองแพทย์การันตีความปลอดภัย หลังอาหารทะเลที่รับมาขายขาดทุนค่ะ วอนรัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่งล้านบาท แก้ปัญหาส่วนที่บ้านไทรย้อยมีมากถึง สี่ คนนะคะ ทางจังหวัดสั่งปิดหมู่บ้านคัดกรองหา แต่ยังมีชาวบ้านบางส่วนไม่ให้ความร่วมมือ อสมลงพื้นที่ทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอครอบครัวละ หนึ่งล้านนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ